CP เยอะสุดไม่ได้หมายความว่าดีที่สุดนะ เพราะว่านึกภาพนะ ถ้ามันเป็นเงินนะ อันนี้แบงค์พัน แบงค์500แบงค์ร้อยคำถามคือใครจะมาหยิบแบงค์ร้อยครับ <laughs> หรือว่า 2 อันนี้เป็นแบงค์ร้อยนี่แบงค์พันสมมุติว่าเลขมันโดนตีตายตัวเนี่ย ทุกคนก็ต้องหยิบแบงค์พันอยู่แล้ว ทุกคนจะไม่เล่นวิเชียทุกคนจะไม่เล่นลาดอนนะ เพราะฉะนั้นผมต้องบอกว่าอย่าเพิ่งไปดู CP มันอย่างเดียวนะ CP ไม่ใช่ที่สุดนะครับ อย่างที่บอกไปเนาะ
สวัสดีนะครับ ชาวมิวโซเดียนทุกคน และวันนี้อยู่กับผมนะครับ โอจากช่องของ WhatdaGames และแล้ววันนี้เราก็อยู่กันอีกแล้วนะครับ กับเกม MuArchangel นะครับ
สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องเซตนะครับ เอาแบบละเอียดยิบสุดๆเลยเอาเป็นว่าละเอียดขนาดที่ว่าถ้าใครดูคลิปนี้จบเนี่ยอาจจะรีบกลับไปเปลี่ยนเซตใหม่ก็ได้นะครับผมโอเค เราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ เราจะมาดูกันดีกว่านะครับสำหรับวิธีการเข้าไปดูเซตนะครับ ก็กดเข้าไปที่ตรงนี้เองนะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่สร้างนะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่เซตนะครับผม โดยวันนี้ผมก็จะอัปเดตถึงเซตที่ 4 เลยแล้วกันนะครับ อันดับแรกเรามาพูดถึง Fundamental นะครับ หรือว่าพื้นฐานสุดๆก่อนเลยนะครับเซตเนี่ยในเกมนี้นะครับ แบ่งเซตออกเป็น 2 ส่วนนะครับ ส่วนแรกเราเรียกว่าเครื่องประดับเซตนะครับ ส่วนที่2เนี่ยเราก็เรียกกันว่าคลาสเซตนะครับ โดยนะครับเครื่องประดับเซตเนี่ยมันก็ตรงตัวนะ เครื่องประดับเซตเนี่ยจะประกอบไปด้วยนะครับ หลักๆนะครับก็จะมีแหวนนะครับ แล้วก็สร้อยนะครับ แล้วก็แหวนอันหนึ่งนะสองแหวนหนึ่งสร้อยนะ แล้วก็มีเสื้อเข้าไปด้วยนะครับ ส่วนอีกอันนึงนะครับ เราเรียกกันว่านะครับ จริงๆจริงๆเนี่ยถึงแม้ว่าเสื้อมันจะถูกรวมไปกับสร้อยนะครับ แต่ว่าพอมาเป็นในชุดของคลาสเซตเนี่ยมันก็มีเสื้อรวมมาด้วยนะครับ เพราะว่าไม่งั้นมันจะไม่ถึง7นะ <laughs> เพราะว่าเครื่องประดับเนี่ยมันก็คือเสื้อมันอยู่ทั้งของเครื่องประดับ แล้วก็อยู่ในส่วนของคลาสเซตด้วยนะครับ ในคลาสเซตเนี่ยจะประกอบไปด้วยเสื้อนะครับ แล้วก็หมวก แล้วก็ถุงมือกางเกง รองเท้า อาวุธหลักแล้วก็อาวุธรองนี่ครับ โดยในทุกเซตเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นระดับนะตามที่เพื่อนๆเนี่ยอันนี้มันไล่จากบนมาผมจะไล่จากล่างให้ดูแล้วกันนะครับ ระดับที่เริ่มต้นเลยนะครับ อ่อนที่สุดนะก็คือระดับสีฟ้าเนี่ยนะครับ แล้วก็ไล่ลงมาอีกนะครับ ก็คือระดับสีเขียวนะครับ แล้วก็หลังจากสีเขียวก็จะมีสีม่วงนะครับ สุดท้ายก็คือสีแดง โอเค โดยในส่วนของความแตกต่างของแต่ละสีเนี่ย มันก็คือสีฟ้าเนี่ย เวลาเราทำเซตเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะได้แค่2 2คือยังไง คือเราทำเนี่ย สมมุติเราทำอาวุธหลักอาวุธรองเนี่ย หรือเราทำหมวกอาวุธรอง มันก็จะได้ option นี้ขึ้นมา มี option เดียวนะ คุณทำ4อันคุณก็ได้1 option คุณทำ3อัน5อันก็ได้1 option นะก็คือ option นี้เองไงคราวนี้เรามาดูกันก่อนนะครับว่า ไอเนี่ยเราทำข้ามเลยนะคำว่าข้ามหมายความว่าเราไม่จำเป็นจะต้องทำติดกันเช่นอาวุธหลักอาวุธรองติดกันเนี่ยเราจะทำอาวุธรองถุงมืออาวุธรองกางเกงอาวุธรอง รองเท้าอาวุธรองอาวุธหลักอาวุธรองหมวกมันก็จะนับเป็น2คือเป็นคู่ไปเลยนะครับ อันนี้ก็คือ สิ่งที่มันต้องรู้เนาะมันก็คือทำข้ามได้ แล้วพอไปดูในส่วนของสีเขียวนะครับ พอข้ามขึ้นมาเป็นสีเขียวปุ๊บเนี่ยสังเกตด้านขวาจะเห็นนะครับ option มันจะมี2 2หมายความว่าถ้าทำ2อันนะแล้วก็มี4แล้วก็มี6นะก็คือสูงสุดที่6นะ2 4 6ทำครบก็จะได้ option เพิ่มมาทำ2ก็จะได้มี1 option ขึ้นมาพอทำ4ปุ๊บก็จะมี option 2ส่วน2ส่วนก็คือนี่คือส่วนแรกนี่คือส่วนที่2นะครับก็คือได้มาทั้ง2อันนะได้มาทั้ง2อันไม่ใช่ว่า ทำอันนี้ได้ op นี้พอทำอันนี้ op นี้หายแล้วกลายเป็น op นี้ไม่ใช่นะได้1ได้2แล้วทำครบ6ก็จะได้ทั้งหมด3 option เองครับ ต่อไปนะครับในส่วนของ สีม่วงนะก็จะมี2 4 6แล้วก็7นะโดยเพิ่มเสื้อเข้ามาด้วยนะซึ่ง แต่ละอันเนี่ยทั้ง6อันเนี่ย ก็อย่างที่บอกนะมันไม่ได้อันนี้นะครับมันไม่ใช่ว่าทำ2ทำ4แล้ว2หายได้4นะก็คือแยกออกมาเลยในส่วนของสีแดงก็เหมือนกันเลยนะครับก็จะได้2 4 6แล้วก็7เข้ามาเนาะอันนี้ก็ได้7ขึ้นมานะครับเปิดไม่ใช่ สีม่วงนะสีม่วงถ้าเป็น class set นะถ้าเป็น class set นะถ้าเป็น class set ถ้าเป็นเครื่องประดับนะเครื่องประดับมันตายตัวครับเครื่องประดับมันก็จะมี เครื่องประดับมันมีอยู่แค่4ชิ้นมันมี2 3 4นะครับมันมี2 3 4เพื่อนเพื่อนเวลาเพื่อนซื้อเนี่ยสมมุติว่าเพื่อนๆรู้สึกว่าได้แค่แหวนกับสร้อยหรือว่าแหวนกับแหวนเนี่ยอันนี้ก็คือได้2ละอย่างนั้นก็ได้เปิด option 1นะ หรือว่าได้สร้อยกับแหวนเนี่ยก็จะได้2อยู่แล้วนะเปิดได้มี3ก็จะได้3โอเค เอาละครับพอมาถึงตรงจุดนี้แล้วปุ๊บ นะสิ่งต่อไปที่เพื่อนสมควรจะรู้นะครับก็คือ แต่ละเซตนะมันจะมี CP ออกมาอยู่ มันจะมี CP ออกมาคือ CP ที่ก็คือเพื่อนกดสามารถกดดูได้เช่นมาดูคิเรจิเนี่ย CP เส้นบอก 34,560 ถูกต้องไหม พอมาดูวิเชียสเสร็จปุ๊บ 22,464 พอมาดูลาดอนเสร็จปุ๊บ 22,414 สังเกตนะ3ส่วนนี้ปุ๊บบางคนอาจจะเห็นตรงนี้แล้วเริ่มคิดในใจว่าเฮ้ย ทำไมคิเรจิมัน CP เยอะจังเลย 34,500 แล้วอันนี้ CP เท่ากัน อันนี้ฟังดีๆเลยนะครับสำหรับคนที่เล่นเซตนะ CP เยอะสุดไม่ได้หมายความว่าดีที่สุดนะเพราะว่านึกภาพนะถ้ามันเป็นเงินนะอันนี้แบงค์พันแบงค์500แบงค์ร้อยคำถามคือใครจะมาหยิบแบงค์ร้อยครับ <laughs> หรือว่า2อันนี้เป็นแบงค์ร้อยนี่แบงค์พันสมมุติว่าเลขมันโดนตีตายตัวเนี่ยทุกคนก็ต้องหยิบแบงค์พันอยู่แล้วทุกคนจะไม่เล่นวิเชียทุกคนจะไม่เล่นลาวดอนนะเพราะฉะนั้นผมต้องบอกว่าอย่าเพิ่งไปดู CP มันอย่างเดียวนะ CP ไม่ใช่ที่สุดนะครับอย่างที่บอกไปเนาะไม่ใช่เห็นว่าเอ้ยถ้างั้นคิเรจิมันสุดยอดแล้วพ่อทุกสถาบันไม่ใช่นะครับ <laughs> คิเรจิไม่ได้พ่อทุกสถาบันขนาดนั้นนะแล้วเราต้องดูนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายพอเพื่อนดูจบเพื่อนก็จะอ๋อนี่เองนะ CP ไม่ใช่ที่สุดนะ แต่บางคนก็บอกว่า CP เยอะก็ย่อมดีกว่า ก็ใช่ครับ แต่เพื่อนๆก็คงจะเห็นเองอยู่แล้วแหละนะ บางคนตีในกิลต้องไม่ทำไมเขา CP น้อยกว่าเรา แต่เขาตีแรงกว่าเราเนี่ยเขาตีบอสได้เยอะกว่าอะไรเงี้ย เออ หรือว่าเขา CP น้อยกว่าเลเวลน้อยกว่าทำไมเราสู้ไม่ได้นะ CP ไม่ใช่ที่สุดนะ แต่ก็ต้องยอมรับว่า CP เยอะมันก็เอาไปอวดได้แหละเอ้ย เรา CP สูงกว่าอะไรเงี้ยนะครับ แต่อันนี้นะอย่าเพิ่งไปดูนะ เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังรับประกันว่าเข้าใจแน่นอนนะ อ่ะ อันดับแรกนะครับ เซตทุกเซตเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคิราจิ วิเชียส ลาวดอนเนี่ย ไอ้พวกเนี้ย ใส่ได้ทุกอาชีพ ใส่ได้ทุกสาย แต่ว่าเหมาะไม่เหมาะอันนั้นเป็นอีกเรื่องนะเหมาะเหมาะนี่เป็นอีกเรื่องนะ คราวนี้เรามาดูว่าแล้วเราจะดูได้ไงว่ามันเหมาะหรือไม่เหมาะยังไงนะครับ เดี๋ยวผมค่อยจะพูดตรงส่วนนี้นะครับ อีกทีหนึ่งแต่เดี๋ยวผมจะ ค่อยๆไล่ไปนะ ค่อยๆไล่ไปแบบละเอียดยิบเลยเรามาดูกันก่อน ถ้าเรามาดูบางคนบอกไอ้ถ้างั้นดู CP ไม่ได้มาดู option นะพอมาดู option ปุ๊บนะสมมติเราก็ไปดูนะ ก็สังเกตเห็นว่ามันมีเหตุผลที่คิราจิเนี่ยจะได้ CP เยอะกว่าใครเพื่อนอยู่ เพราะว่าถ้าสมมติเราไปเทียบนี้นะครับ ดูพลังชีวิตอันนี้ 7,200 อันอื่นได้ 4,600เฮ้ยมันต่างกันมากเลย พลังโจมตีเขาได้188อันนี้ได้200กว่านะ พลังป้องกันก็เยอะกว่า อัตราหลบหลีกก็เยอะกว่า เฮ้ย บางคนบอก เฮ้ยงั้นฟังอย่างนี้แล้วไม่มีเหตุผลที่จะไม่เลือกคิราจิแล้วนะใจเย็นก่อนนะ มาดูกันก่อนเขาจะบอกว่า เซตแต่ละเซตเนี่ยมันมีความเหมาะไม่เหมาะแตกต่างกันยังไง แต่เดี๋ยวก่อนจะไปตรงนั้นเรามาดูกันก่อนเผื่อบางคนดูไอ้เซตไม่เป็นเนี่ยนะ เนี่ยสังเกตนะคิราจิจะมีไอ้สามสามหูนะ แล้วก็ วิเชียสก็จะมีแบบเป็น สี่เหลี่ยมกับกลมนะ ส่วนลาวดอนก็จะเป็นแบบหยักๆลายๆหน่อยนะ อาจจะได้มองง่ายๆเนาะบางทีแบบคนจะเลือกเนาะอ่ะเสร็จแล้วปุ๊บเรามาดูกันดีกว่านะทำไมมันถึงไม่เหมาะ พอมาดู2มาดูเสร็จสับปุ๊บมาดูในเครื่องประดับ เพื่อนๆอาจจะเริ่มเห็นสิ่งหนึ่งที่มันเริ่มแบบเริ่มสะดุดตาแล้วนะ ลาวดอนนะไอ้เพิกเฉยป้องกันทุกคนมีนะทุกคนมีผมบอกเลยว่า แต่ว่าคิราจิได้เยอะกว่าใครเพื่อน ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเสียหายที่อัตราพลังโจมตี2เท่าอะไรเงี้ยนะแต่สิ่งที่แตกต่างพอมาเปิดเซต3ปุ๊บมันเห็นความแตกต่างแล้ว เพื่อนเริ่มเห็นแล้วอ่ะมาไล่ตั้งแต่ลาวดอนก่อนนะ ลาวดอนบางคนบอกแทบไม่อยากเอาเลยนะด้านบนนี่ไม่ต้องไปดูมันนะด้านบนเหตุผลที่ต้องไปดูมันเพราะว่า ลาวดอนกับวิเชียสเนี่ยเหมือนกันยกเว้นคิราจิที่จะแบบเยอะกว่าใครเขานะซึ่งสายโจมตีก็จะมองไอ้นี่ละรุนแรงนะแต่เรามาดูด้านเวลาครบ3แล้วกัน ลาวดอนได้โอกาสควบคุมความต้านทานนะครับ ซึ่ง อันอื่นไม่มีนะโอกาสควบคุมความต้านทานคืออะไรนะ อันนี้ในเกมมันอธิบายว่าการควบคุมความต้านทานก็คือโอกาสแต่จริงๆในเกมมันจะมีเขียนแยกนะครับ ก็คือโอกาสควบคุมความต้านทาน cri โอกาสควบคุมความต้านทาน damage 2เท่าอะไรต่างๆนะหมายความว่าโอกาสที่ damage เหล่านั้นจะไม่เกิดขึ้น หมายความว่าไง หมายความว่าเช่นโอกาสควบคุมความต้านทาน cri คือหมายความว่าเวลาเขาตีมาเนี่ย cri มันจะไม่ค่อยโดน มันจะไม่ค่อยติดไม่ใช่ไม่ค่อยโดนเลยมันจะไม่ติดนะ โอกาสควบคุมความต้านทาน excellent ก็จะทำให้ damage excellent ไม่ติด โดยปกติมันจะเขียนแยกไว้ แต่ ในเมื่อมันไม่เขียนแยกแสดงว่านะ คือมันถ้ามันเขียนแยกเนี่ยรู้เข้าใจว่าคืออะไร แต่ถ้ามันไม่เขียนแยกมีความหมายว่ามันจะเป็น ความต้านทานของทุก damage ของทุกประเภท เช่น มันต้านไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น damage critical damage excellent damage 2เท่า แสดงว่าเจ้านี้เน้นแบบว่าถึกสักหน่อยนะครับ ต่อมามาดู Vicious นะ Vicious ก็เขียนเลยว่าเพิ่มความเสียหาย PVE PVE ก็คือ player versus environment นะครับ หรือก็แปลบ้านๆเราเลยก็คือผู้เล่นกับสิ่งแวดล้อมใดก็ตามที่ไม่ใช่ผู้เล่น ถ้าจะมองอย่างนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะเริ่มเห็นเงาหลังแล้วว่า เออ Vicious เนี่ยมันเอาไว้เก็บเวล ตีมอน ตีบอสนะครับ พอมาดูคิราจิปุ๊บ มันมีเสียหาย cri อัตราพลังโจมตี2เท่า ก็เห็นแล้วว่ามันเน้นแรงนะ มันเน้นแรง บางคนบอกอ้าวงี้ Vicious ไม่ได้อะไรเลยเนี่ย บอกว่าเพิ่มความเสียหาย PVE มันเพิ่มมาเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ มันเพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์ พอมาดูคิราจิปุ๊บ เอ้ย อัตราพลังโจมตีก็เพิ่ม2เท่าก็ไปเพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์ ใช่ครับ บางคนจะคิดว่า เฮ้ย แล้ว2เท่าเนี่ยเทียบกับ PVE เนี่ยมันจะไม่แรงกว่าเหรอคำตอบมันก็อาจจะแรงกว่าจริงนะครับ แต่ว่าอัตราพลังโจมตีนะครับ ย้ำนะครับ อัตราหมายถึงโอกาสที่ damage นั้นๆจะเปิดใช้งาน หรือเอาพูดง่ายๆภาษาบ้านก็คือโอกาสที่การโจมตี2เท่าเนี่ยมันจะเกิดขึ้น ถ้าเพื่อนลองไปตีดูก็จะเห็นอยู่แล้วแหละว่ามันขึ้นบ่อยแค่ไหนนะ บางคนก็อาจจะไม่ค่อยขึ้น เพราะว่าอัตรามันน้อย อันนี้เพิ่มมาอีก 0.64 ก็ถามว่าเยอะไหมก็ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวมันก็จะเยอะขึ้นเองนะ ก็คือมันจะได้เยอะขึ้นสักหน่อยนะ แต่พอมาดู Vicious ที่บอกว่าเพิ่มความเสียหาย PVE ในที่นี้ในเกมมันจะมีทั้ง damage แล้วก็ damage แล้วก็มีความเสียหายนะครับ แล้วก็มีอัตราความเสียหายอีกแยกออกไป เพิ่มความเสียหายก็คือเมื่อ damage นั้นเกิดขึ้นแต่ในเมื่อบอกว่าเพิ่มความเสียหาย PVE แสดงว่ามันเกิดตลอด มันไม่ต้องรอเปิด มันไม่ต้องรออัตรา มันไม่ต้องคือมันจะได้มาเลยนะ ตรงนี้นะ โอเค พอมาดูเซตน้องเล็กเสร็จแล้วปุ๊บก็อาจจะรู้สึกแบบเอ้ยก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ยังไงก็คิราจินะ ต่อไปมาดูเซตเขียวนิดนึง สมมติว่ามีของอัพมาเซตเขียวเสร็จแล้วปุ๊บนะลาวดอน Vicious ก็ไล่มาตั้งแต่ลาวดอนอีกทีแล้วกันนะครับลาวดอนนะลาวดอน2ก็อันนี้ผมต้องบอกกันนะว่าถ้าลาวดอนกับ Vicious เนี่ย ด้านบนเนี่ย2 2กับ2จะไม่ต่างนะ แต่พอมา4ก็จะเริ่มมีแตกต่างกันบ้างแล้วนะ ส่วนท่านเพื่อนไปดู CP ผมต้องบอกกันเลยนะครับ ก็จะมีคิราจิเนี่ยที่จะได้ CP แบบบ้าระห่ำกว่าเพื่อนนะครับ โอเค เสร็จแล้วปุ๊บดู2นะ แต่ที่ผมอยากให้ดูก็คือ6นะครับ6นะ เวลาเปิดได้ถึง6นะเราเอาลาวดอนก่อนลาวดอนก่อนลาวดอนเนี่ย6ปุ๊บ เพราะว่ามันเป็นไฮไลท์สุดผมจะเลื่อนมาที่6นะครับ ผมจะเลื่อนมาที่6เนาะ เพราะว่าไอ้พวกเนี้ยมันก็แบบส่วนใหญ่จะเพิ่มเป็น status นะครับ เพิ่มเป็น stat สักนิดนึง แต่พอ6ปุ๊บ ไอ้เพิกเฉยป้องกันนะครับ 1.6% ว่าเมื่อก่อนอื่นปุ๊บ อันนี้นะเริ่มเห็นแล้วไหมเริ่มเห็นอะไรแปลกๆเอามาเราดอนกันแล้วกันนะลาวดอนนะครับลาวดอนที่เซต6นะครับ เอา4กับ6นะครับ ลดความเสียหาย skill พูดง่ายๆก็คือโดนเบาลงนะแทนที่จะแบบโดนหนักนะ พลังชีวิตก็บวกเป็นเปอร์เซ็นต์ให้นะครับ พลังโจมตีพลังป้องกันบอกว่าเพิ่มไม่เยอะหรอก แต่ว่ามีลดความเสียหาย skill นะ บวก 9.6 นี้ก็เยอะนะ อะไรที่แบบใกล้10ไม่ถือว่าเยอะนะครับจำไว้อะไรใกล้10เยอะมากเลย ก็คราวนี้เพิกเฉยพลังป้องกัน อัตรา critical นะ สังเกตนะครับ มีอัตรา critical อัตรา critical มันสำคัญยังไง ต้องบอกว่าในเกมเนี่ยนะถ้าไม่ใช่สายเปย์ที่แบบซื้อ critical เติมเนี่ย cri มันก็ออกอยู่หรอก แต่มันก็อาจจะออกไม่บ่อยขนาดนั้นนะครับ อาชีพที่ออกอัตรา critical ออกบ่อยๆ เท่าที่เห็นนะ ก็จะเป็น ธนูเพราะว่ายิงรัวยิงเร็วเนาะ นั้นเนี่ยผมต้องบอกกันนะครับว่าตัวที่ทุกตัวนะ ทุกตัวใช้คำว่าทุกตัวทุกอาชีพแล้วกัน ไม่มีใครไม่ซื้อนิโกรนะว่าซื้อหมานะ แล้วเวลานิโกรเนี่ยก็จะมี skill ใช่ไหมครับ ทุกครั้งที่แบบเราตีแล้ว damage critical เปิดใช้งาน พูดง่ายก็คือถ้ามันติด cri นะมีโอกาส 30% ที่เราจะได้ เลือดนะคืนมานะ50% ของ damage ที่เราทำได้ พูดง่ายก็คือตี100,000ได้มา50,000ตีล้านหนึ่งก็ได้มา500,000เนี่ยมีโอกาสนะ30%แล้วคราวนี้พออัตรา critical มันเพิ่มขึ้นมา มันเกิดอะไรขึ้น ก็คือถ้ามันติด cri บ่อยก็จะได้เลือดเร็วขึ้นบางทีตีตีตีได้เลือดตีตีตีได้เลือดตีตีตีได้เลือดเนี่ยทำให้เรายื้อได้ทั้งการตีมอน ตีคนตีบอสได้หมดเลยนะครับ ถึกขึ้นแล้วก็ตีได้เลือดเร็วขึ้นนะครับ ส่วนความจริงและภาพสะท้อนเพิ่มพลังโจมตีของตัวละคร ซึ่งภาพสะท้อนสืบทอด 6.4% อันนี้ มันจะเป็นในส่วนของสะท้อน ซึ่ง ดูถ้าเพื่อนมาดูนี้เสร็จปุ๊บเพื่อนๆจะเริ่มคิดแล้วว่า เฮ้ย มาดูสีสิลดเสียหายเบาลงถึกขึ้น แล้วก็ได้เลือดขึ้น แล้วมีสะท้อนด้วย มาตรงนี้เพื่อนอาจจะเริ่มรู้ว่าเอ้ย มันเหมาะกับอะไร ผมไม่ต้องบอกเลยนะ ผมว่าคนฟังมาถึงจุดเนี้ยพอจะเดาได้นะ แล้ววิเชียสอ่ะ มาดูที่เสร็จมาดูวิเชียสล่ะ เหมือนเดิมนะครับ เซต4แล้วก็ เซต6นะ อันนี้ก็มีลดความเสียหายนี่ครับ พอไปดูลาดอนปุ๊บ ลดความเสียหาย 9.6 พลังชีวิต เอ้ย ลดความเสียหายเหมือนกันเลยนะ แต่ตัวนี้มีพลังป้องกันเข้ามา ในตัวนี้ของลาดอนจะเป็นเพิ่มพลังชีวิตสูงสุดนะ ได้เลือด อันนี้ได้พลังป้องกันนะ แล้วก็พลังโจมตีพลังป้องกันก็พลังโจมตีพลังป้องกันเนี่ยเท่ากัน263แล้วก็88เหมือนกันนะ แต่พอมาดูเซต6เซต6เพื่อนเริ่มเห็นแล้วมีอัตราฮิตสังหาร มีพลังป้องกัน มีพลังชีวิต เลื่อนมาด้านล่าง เริ่มถึงบางอ้อมากเลยธาตุพิษสืบทอดตัวละครและอัตราส่วนพลังโจมตี ในเกมเนี่ยตัวละครที่สามารถตีติดพิษได้ มีอยู่ ตัวเดียวนะสองสายนะ ก็ต้องบอกกันนะครับว่าทั้ง จอมเวท AGI แล้วก็จอมเวท ENE เนี่ยสามารถตีติดพิษได้ทั้งคู่นะครับ แต่ว่าที่พิษแรงจริงๆก็เป็นจอมเวท AGI นะครับ อัตราที่สังหารเนี่ยก็มีทั้งจอมเวท ENE ENE เนี่ยมีแล้วนะ แล้ว AGI มีไหมมีเหมือนกัน AGI ก็มีถ้าสมมติเรา เล่นไฮบริดแล้วก็อัพ ได้อัตราที่สังหารมาเราก็จะทำให้อัตราที่สังหารเปิดใช้งานได้เหมือนกันนะ แสดงว่า จอมเวท EE ได้อัตราที่สังหารเพิ่มมาแรงธนูได้อัตราที่สังหารมาแรง แต่ธนูไม่มีพิษโอเค คราวนี้แล้วจอมเวท AGI เปิดมา ได้พิษโอ้ยแรง และได้อะไรที่สังหารด้วยก็อาจจะแรงไม่สุดเท่าไหร่ แต่ว่าพิษเนี่ยทำให้แรงมาก มาถึงตรงนี้เสร็จ พอเราไปดูเราดอน อ๋อ เราดอนมาอย่างนี้วิเชียตมาอย่างนี้ เริ่มเห็นบางอ้อแล้วนะ อย่าเพิ่งไปเปลี่ยนเซตกันนะ ฟังก่อนให้จบก่อนนะ พอมาดูคิราจินะคลาส4ลดเสียหาย skill เหมือนกัน ลดเยอะกว่าด้วย อุ้ยอะไรเนี่ย ลดเสียหาย skill คือ9หมดเลยอันนี้11นะ พลังโจมตี มาให้พลังโจมตีด้วยนะ อันอื่นไม่ให้พลังโจมตีนะ อันนี้ให้พลังโจมตี อันนี้สังเกตนะ อันนี้ได้เลือด อันนี้ได้ป้องกัน อันนี้ได้พลังโจมตี ก็ต้องแง้มมาเลยแล้วว่าคิราจิเนี่ยเขาเน้นตีคนนะ สังเกตนะครับ ความเสียหายจาก skill ชิ้นส่วนผู้ส่งสาร อันนี้ผมยังไม่แน่ใจเท่าไหร่นะครับ ชิ้นส่วนผู้ส่งสารมันคืออะไรฟะนะ แต่ทั้งนี้นั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปถึงบางอ้อกันมากกว่านี้ เมื่อเราไปดูระดับถัดไปก็คือระดับของ สีม่วงนะครับ สีม่วงเหมือนเดิมไล่มาจากเราดอนนะครับเราดอน เรามันดอนนะครับ โอเค2 2 4ไม่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมก็จะดูทั้ง4แล้วก็4 6 7นะครับไล่ไปก่อน4ก็ ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่6มีเพิกเฉยพลังป้องกันผมต้องบอกว่าเพิกเฉยพลังป้องกันก็มีทั้งหมดนั่นแหละเราดอนกับฟิเชียสก็มีทั้งหมดนะครับ แต่ว่าก็มีอะไรแตกต่างกันบ้างเนาะ ลดเสียหาย skill พลังชีวิตสูงสุดนะเหมือนเดิมนะเราดอน พูดง่ายคือโดนเบาลงได้เลือดเยอะขึ้น ส่วนวิเชียสก็นะครับ โดนเบาลงได้เกราะเยอะขึ้นนะ ดูควบคู่กันไปนะครับ พอมา6ปุ๊บเพิกเฉยพลังป้องกันก็มีเหมือนกัน แล้วก็มีอัตรา critical อย่างที่บอกเนาะเราดอนเนี่ยเห็นไหมพอติด cri เยอะขึ้น พอติด cri ง่ายขึ้นก็ได้เลือดเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็มีสะท้อนเพิ่มพลังโจมตีของตัวละครมีสะท้อนนะครับ พอ7ปุ๊บ เริ่มเห็นบางอ้อมาครับ เสียหาย excellent ต้องบอกว่าเสียหาย excellent เนี่ยเป็น damage ที่แบบติดเยอะติดบ่อยที่สุดนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นธนูก็ตามบางคนบอกธนูก็เห็นมันติดรวมหมดเลยทั้ง excellent ทั้ง critical ทั้งอะไรติดรวมกันหมด คิดว่ามันติดรวมกันหมดแต่ความจริงมันก็ไม่ติดรวมเหมือนกันหมดขนาดนะครับ มันติดรัวจริงแต่แบบว่ามันคืออย่างมันไม่ได้เยอะเท่ากันหมดแน่นอนนะครับ ต่อมาครับ คุณเริ่มเห็นอะไรไหมเพิ่มความเสียหาย PVE บวก 13% เฮ้ย เยอะนะเนี่ยนะ ก็คือเห็นเลยล่ะเราดอนเนี่ย ตีบอสตีมอน เก็บเวลนะ แล้วก็อึดถึกได้เลือดนะ อ่ะพอมาดูวิเชียสเสร็จปุ๊บ4แล้วก็ดูทบเปิดแล้วแล้วมาดู6เสร็จปุ๊บ เริ่มเห็นอันนี้ผมว่าเราเริ่มแบบตาชี้ทางสว่างแล้วนะ6ปุ๊บมีอะไรอัตราที่สังหารอ้าวอัตราที่สังหารก็รู้กันอยู่นะครับธนูก็ได้นะจอมเวท ENE ก็ได้นะ AGI ก็ได้เหมือนกันนะครับ พลังป้องกันพลังป้องกันธาตุพิษสืบทอดตัวละครพอมาเห็นรู้ละธาตุพิษสืบทอดตัวละคร มันไม่มีไนท์ได้ตีธาตุพิษนะครับแล้วมันก็ไม่มีธนูตีธาตุพิษนะ โอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็น่าจะเข้าใจแล้วว่าเซตเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเหมาะกับใครเนาะ พอ7ปุ๊บโอกาสควบคุมความต้านทานมาอีกแล้ว แสดงว่าวิเชียสเนี่ยก็อยากจะให้เราถึงมาด้วยแถมบวกไปตั้ง 9.75 นะครับ พอมาดูคิราจิ นะครับคิราจิ4ลดเสียหาย skill พลังโจมตีเห็นไหมครับมีพลังโจมตีมาเจ้าอื่นเขาจะไม่มีพลังโจมตีมานะครับ ไม่มีพลังโจมตีมาก็อย่างที่บอกเนาะเราดอนได้เกาะเราดอนได้เลือดวิเชียสได้เกาะนะแล้วก็มีพิษนะส่วน คิราจินะพอมาดู6เสร็จสับปุ๊บได้พลังโจมตีความเสียหายจาก skill ที่ส่วนผู้ส่งสารมันมาอีกแล้วนะก็เดี๋ยวถ้าผมหาได้เดี๋ยวผมจะมาดูบอกให้อีกทีแล้วกันนะครับ สังเกตพอมาถึง7ปุ๊บไม่ต้องอะไรกันแล้วครับปรบมือแล้วก็แบบรู้เลยแหละว่า7มันคืออะไรนะเพิ่มความเสียหาย PVP ลดความเสียหาย PVP ก็อย่างที่บอกไปนะครับคิราจิมีไว้ตีคนนะปะชะดะนะครับปะชะดะ ก็ option ตรงส่วนเนี้ยบางคนบอกเอ้ยไม่เมื่อมันแรงมันตีมันก็ต้องแรงพอมาดู option ของ7นะแต่ละอันนะครับ7ของแต่ละอันนะครับเขาได้อะไรขึ้นมาบ้างนะไม่มีที่แบบเป็นตีคนแต่พอมาดู6ปุ๊บเนี่ยทำให้ธาตุพิษแรงขึ้นอะไรแรงขึ้นผมก็คิดว่า ไม่ต้องอะไรกันเลยนะครับก็คือมันตีคนแรงขึ้นด้วยแน่นอนนะครับโอเคแล้วเนี่ย คนชอบแบบ CP เซตเยอะๆเนี่ยก็จะมองคิราจิอยู่แล้ว พอไปถึงเซตแดงเนี่ยอันเนี้ย มาถึงเซตแดงจริงๆมาถึงเซตม่วงเนี่ยแทบจะจบกันแล้วรู้แหละว่าเซตมันเป็นยังไงเนาะ นะครับอันนี้ก็คือลดเสียหาย skill เหมือนเดิมที่ผมจะบอกก็คือถ้าเรามาดูเนี่ยใน2 2แทบจะไม่ค่อยต่างสมมติเราดูเราดอนกับวิเชียสเนาะ2 2ก็คือ2เท่ากันแต่พอมา4เสร็จสับปุ๊บเนี่ย เราดอนอย่างที่บอกได้พลังชีวิตสูงสุดนะวิเชียสได้พลังป้องกันมานะแล้วพอมาดูเซต6มาดูเซต6เหมือนกันเซต6กับ7แล้วกันนะที่เราจะเพ่งเล็งนะ เซต6เลื่อนเซต6มานี่โอเค มันต้องเลื่อนใหม่เฉยๆเว้ย เราดอนนะครับเซต6เนี่ยเพิ่มเสียพลังป้องกันอันนี้มันก็จะเหมือนกันครับแต่อัตรา critical มาที่บอกเนาะ สายยื้อสายถึกสักหน่อยนะเราดอนเนี่ยตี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 ไปแล้วก็มีสะท้อนให้ด้วยนะพอ7ก็ใช้ excellent ใช้ PVPE PVE ก็รู้ๆกันแล้วเนาะว่าเราดอนเนี่ย ตีมอนตีบอสตีมอนตีบอสถึกสักหน่อยนะครับ ยื้อนะผมว่าธนูใส่ก็แจ่มเหมือนกันนะครับเราดอนเนี่ยเพราะว่า ธนูมี skill ที่ sustain แบบดูดเลือดเพิ่มเลือดอะไรเยอะเหมือนกันนะครับตัวที่แบบว่าอยากจะยื้อเยอะยื้อสักหน่อยนะ ก็ค่อนข้างเหมาะเลยนะครับ ต่อมา วิเชียส เหมือนเดิมนะครับอย่างที่เรารู้เนาะกับ จอมเวทนะอันนี้ฟันให้เลยนะครับก็คือจอมเวท ENE จอมเวท AGI นะครับ ได้นะธนูก็ได้เหมือนกันถึงธนูจะไม่ได้อานิสงส์จาก ไม่ได้อานิสงส์จากพิษนะแต่ว่าก็จะได้อานิสงส์จากอัตราที่สังหารนะครับ เข้ามานะครับโอกาสควบคุมต้านทานลดเสียหายพลังป้องกันโอเคในเรื่องเซตจบไปซึ่ง มาดูเซตคลาสที่4คือผมต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าเซตชื่อมันจะเปลี่ยนไปเป็นอะไรก็ตามเปลี่ยนเป็นโฮลิโอสตาร์ฟอร์สกันโลแต่ท้ายสุดเราดูสัญลักษณ์ก็ได้เนี่ยสัญลักษณ์เนี่ยมันก็เหมือนกันนะสัญลักษณ์ไม่แตกต่างกันเลยก็คืออันนี้ก็คือคิราจินะอันนี้ก็คือวิเชียสอันนี้ก็คือเราดอน ยังเหมือนเดิมนะครับยังเหมือนเดิมเอาสมมุติผมไล่มาดูเซตกลางๆสักหน่อยก็คือ เรามาดูใน3ส่วนนะนี่เนาะ ลาวดอนวิเชียตแล้วก็คิราจิอย่างนี้แล้วกันนะครับจะได้ดูเข้าใจง่ายหน่อย มันเหมือนเดิมนะมันแทบจะเหมือนเดิมสังเกตไหมธาตุพิษสืบทอดตัวละคร ธาตุพิษสืบทอดตัวละคร ดูผิดอันนะครับอันนี้ถ้าเป็นคิราจิพอดูมองสุดท้ายปุ๊บเนี่ยเพิ่มความเสียหาย PVP ลดความเสียหาย PVP เสียสาปุ๊บ เนี่ยโอกาสควบคุมลด สืบทอดธาตุพิษสืบทอดตัวละครเนี่ยอัตราที่สังหารนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะบอกไปเลยนะครับว่าถ้าลาวดอนเนี่ยให้ฟันไปเลยนะครับก็ เป็นที่เหมาะนะครับกับหนึ่งก็คือ Night in E นะครับ Night in E เหมาะกับ Night in E นะครับ วิเชียตถ้าให้เหมาะเลยนะครับเหมาะกับเวท AGI แล้วก็เหมาะกับเวท ENE นะครับ เพราะว่าได้ทั้งอัตราที่สังหารแล้วก็ได้ ธาตุพิษสืบทอดตัวละครซึ่งแบบเวท AGI เนี่ยจำเป็นนะครับที่จะต้องเอาอันนี้นะบางคนบอกว่าไม่เอาได้ไหมแล้วแต่ไม่เอาก็แล้วแต่ได้เหมือนกันนะเลือกที่ชอบได้เหมือนกันนะฮะ เวท AGI เวท ENE หรือกระทั่งธนูก็ได้ส่วนธนูจะใช้ลาวดอนด้วยได้ไหมได้เหมือนกันนะครับธนูก็ใช้ลาวดอนได้ แล้วคิราจิมันต้องมองว่ามันเป็นเซตที่ คนที่แบบเล็งไปเลยว่าเนี่ยฉันมา PVP ก็คือจบนะเป็นเซตที่แบบว่ามีตีแรงมีเลือดเยอะมี CP เยอะที่สุดกว่าใครเขามีพลังป้องกันมีอะไรที่แบบเยอะกว่าใครเขาแล้วก็ มี option เพื่อไว้แบบว่าปะชดะกว่าใครเขานะที่แบบอันนี้อยู่แล้วนะถ้าสมมุติว่า เล่นไปแล้วก็รู้สึกว่า มันเลือกเซตอื่นรู้สึกมันไม่แรงเหมือนคิราจิมันก็ไม่แปลกเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามีบางอย่างที่แบบว่าถ้าเราได้เซตเนี้ยมันก็จะเหมาะก็จะเล่นเพลินเล่นใช้เล่นง่ายกว่าเล่นดีกว่านะทั้งนี้นั้นเนี่ยใส่อย่างที่ผมบอกตั้งแต่ต้นคลิปเลยก็คือใส่สลับได้ไม่มีปัญหาแต่ว่าใส่แล้วเหมาะหรือเปล่าบางทีใส่เหมาะแต่ไม่ถูกใจก็มีนะ
เอาละครับผมก็หวังว่าเทคนิควันนี้นะครับจะทำให้เพื่อนนะครับสามารถเลือกเซตได้ตรงตามความต้องการและก็เหมาะกับการใช้งานเหมาะกับอาชีพที่สุดนะครับผมก็เอาไปลองปรับใช้กันดูและอย่าลืมติดตามตอนที่2นะครับจริงๆว่าจะทำให้มันเสร็จเลยแต่ว่ามันจะยาวเกินไปนะครับในตอนที่2เนี่ยผมก็จะแนะนำเทคนิคการทำเซตให้ได้ CP ที่ดีนะครับแล้วก็ให้ได้พลังที่โอเคนะครับแล้วเดี๋ยวอย่าลืมติดตามชมนะครับถ้าใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์สอบถามมาได้เลยนะครับและอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับเดี๋ยวนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ